ตอนนี้นะครับเรากำลังจะพาทุกท่านไป ที่ Choi Hung Estate นะครับเป็นจุดเช็คอิน จุดถ่ายรูปที่ใครๆนะครับชอบถ่ายรูปชอบเช็คอิน แล้วก็ต้องมาแน่นอนนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับ มันจะเป็นตึกที่อยู่ในลานจอดรถนะครับ เป็นอาคารจอดรถ แต่ว่าชั้นบนเนี่ยเขาจะทำเป็น สนามบาสนะครับ ให้ทุกคนได้เล่นแต่มันสีสันสวยงามมาก พร้อมกับมีตึกที่รายล้อมเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าสภาพจริง ๆ เป็นยังไง แล้วก็มุมไหนจะเป็นมุมที่ถ่ายออกมาแล้วสวยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่เราจะถ่ายรูปกันแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวพอเขาถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันนะครับ เดี๋ยวจะโชว์รูปให้ดูว่าถ่ายออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ